สวัสดีครับ ผมนายมินทราโนเพชร รหัสหนึ่งสองสามสวคสองทับสอง วันนี้ผมจะมานำเสนองานที่อาจารย์มอบหมายไว้นะครับ โดยงานนี้จะกำหนดคือกดสวิตช์ตัวที่หนึ่งหลอดไฟติดทั้งหมด กดสวิตช์ตัวที่สองหลอดไฟจะติดจากบนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นแล้วจากนั้นล่างขึ้นบนนะครับ โดยใช้โปรแกรมในการเขียนโค้ดก็คือ พี ซี ดับเบิลยู นี้นะครับ โดยโค้ดจะเขียนไว้ตามนี้แล้วนะครับ แล้วก็มา build all นะครับ เมื่อกดสำเร็จแล้วไปที่โปรแกรมนะครับ แล้วกดคลิกบอร์ดนะครับ แล้วไปเลือกไฟล์ที่เป็นชื่อผมเนี่ยครับ กดไปปุ๊บแล้วก็กดโอเคครับ แล้วกดเริ่มทำงานดูนะครับ กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ หลอดไฟจะติดทั้งหมดนะครับ กดสวิตช์ตัวที่สองนะครับ หลอดไฟจะติดบนลงล่างนะครับ เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วขึ้นบนครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ